เวทนา18ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ6ทวารเนี่ย ทำงานสังเคราะห์สังขารกันเข้า กับสิ่งที่เกิดสัมผัสแล้วปรุงแต่งกันขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ทั้ง6ตากระทบก็เกิดสุขได้ทุกข์ได้ไม่สุขไม่ทุกข์ได้3หูตาหูกระทบก็เกิด3จมูกกระทบก็เกิด3ลิ้นกายใจก็กระทบทั้ง6ทวารเนี่ยเกิดสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์3ได้ทั้งนั้น ก็เป็น18 6 3 18แล้ว18เวทนา18ความรู้สึกเนี่ย แบบเคหสิตะคือแบบโลกียะ แบบที่มีกิเลสเข้าไปปรุงร่วมเต็มที่เลย โดยอวิชชา เพราะฉะนั้นปุถุชนทั้งหลายแหล่ก็มีเคหสิตะเวทนา18เนี่ยเป็นสามัญไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้ ทำใจในใจไม่เป็น จัดการกับใจตัวเองไม่เป็น คนที่จัดการกับใจตัวเองเป็นก็จะต้องกระทบแล้วก็จับ อาการของใจของตัวเองได้ จับอาการของใจตัวเองได้แล้วก็จัดการกับใจตัวเอง วิเคราะห์วิจัยให้เจอกิเลสให้รู้ว่ากิเลสมันปนเข้ามาในสังขารที่ปรุงแต่งมา แล้วก็แยกกิเลสออกจากจิตได้ แยกกิเลสออกจากกายกายก็คือจิตจิตก็คือกาย พวกเราเนี่ยอาตมาพูดแล้วพวกเราไม่งง แต่คนทั้งบ้านคนที่ไม่ได้ศึกษาตามที่อาตมาอธิบายมา พูดอะไรว่าไม่รู้เรื่องปนปนเปเป กายก็คือจิตจิตก็คือกายกายคือสองถ้าจิตก็นับเป็นหนึ่ง กายคือสภาวะสองไม่แยกกัน กายมีทั้งภายนอกและภายในภายนอกก็เอากระทบทางผิวนอกแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับภายในก็เป็นกายเป็นสภาพ สัมผัสกันปรุงแต่งขึ้นมาก็ เรียกว่าสังขาร และความรู้สึกของสังขารก็คือเวทนา ความรู้สึกของสังขารที่ปรุงแต่งกันขึ้นมาของสภาวะสอง ก็เกิดอาการ เวทนาหรือความรู้สึกหรืออารมณ์ ในอารมณ์นี่แหละเราต้องเรียนรู้เวทนาหรืออารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวสำคัญ แยกภาวะที่มันอยู่กับอารมณ์ที่มันปรุงแต่งกันอยู่อย่างอวิชชาให้ออกว่ามันมีกิเลสอยู่ปุถุชนต้องเยอะเหลือกิเลสอยู่ทั้งนั้น ปุถุชนไม่ใช่คนหมดกิเลส นะ เพราะก็จะต้องแยกกิเลสออกให้ได้ แล้วจัดการกำจัดกิเลสนี้ ด้วยบุญ บุญคือเครื่องชำระกิเลส พลังงานที่จะสร้างพลังงานให้เกิดพลังงาน ที่สามารถกำจัดกิเลสได้นี่แหละ คือการทำบุญ ต้องทำใจในใจเป็นแล้วใจนั้นมีคุณสมบัติถึงขั้น บุญ คือทำลายกิเลสได้ก่อนจะถึงขั้นบุญ ก็คือฌาน ชอกเชอสระอานอนโนฌาน ฌานนี่แปลว่าไฟ พลังงานอุณหธาตุพลังงานเตโชธาตุพลังงานไฟพลังงานถือว่าร้อน ถือว่าจะสลายไฟอื่น พลังงานจิตเหมือนกัน ไฟอื่นคือไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ นี่ไฟสามกองใหญ่ พระพุทธปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าจะต้องอ่านไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะได้ เรียกว่าจะต้องรู้จิตตนเอง มีญาณปัญญาอ่านจิตตนเองออกเรียกว่าไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ มันปรุงแต่งกันประกอบไปด้วยไฟพวกนี้เรียกว่าสราคะ สะโทสะสะโมหะเป็นพยัญชนะภาษา ในเจโตปริยญาณ16และต้องทำให้มันลดไฟราคะดับไฟราคะดับไฟโทสะดับไฟโมหะให้ได้ เรียกว่าวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะ ในเจโตปริยญาณ12ละ มีราคะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะ3สราคะสะโทสะสะโมหะ อีก3เป็น6 6แล้ว มันมีก็รู้มีเรียกว่าสราคะสะโทสะสะโมหะทำให้ไม่มีก็เรียกว่าวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะเป็น6นะเป็น6นะรู้จักการไฟเกิดกระดับไฟให้ได้6แล้ว เมื่อผู้ใดสามารถจัดการอย่างนี้ได้แหละ มันไม่ได้ทีเดียวเก่งทีเดียวดับปุ๊บดับใครพอฟังแล้วเอาไปดับปุ๊บได้เลย หมดเลยไม่ได้มันต้องได้ และยังมีจริตสองจริตอีก จริตศรัทธากับจริตปัญญาหรือเรียกว่าเจโตกับปัญญา จริตศรัทธาหรือจริตเจโตก็จะเป็นแบบ เป็นสังกิตังจิตตัง มันเป็นก้อนๆรู้จักผมสังกตังไหม ผมมันติด จับกันเป็นสังกตังมันจับกันเป็นก้อนๆก้อนๆก้อน เหมือนกับไม้ร่มเขาชอบทำผมเขาไปเป็นสังกตังแต่ก่อนนี้เอาอะไรกันไม่รู้เอา เทียนเอาขี้ผึ้งอะไรมา ทำให้เป็นก้อนๆก้อนๆใน ผมก็ที่ไม้ร่มเขาทำ นั่นน่ะอยู่ดีๆก็ทำสังกตังใส่หัวตัวเอง เป็นสังขิตตังจิตตัง นั่นคือจริตเจโตหรือศรัทธา ส่วนจริตของสายปัญญาเนี่ยนะ พวกนักกระจายพวกนี้ปัญญานี่นักกระจาย นักแจก แจกแยกแยะกระจาย จึงเป็นวิขิตตังจิตตัง เป็นพวกตีแตก พวกสังกตังพวก จับก้อน เพราะฉะนั้น คนที่ทำสมาธิแบบเทวนิยม พวกนี้พวกสังกตัง ก้อนจับก้อนจับก้อนจับก้อนให้ได้ ทำให้แน่นเข้าแน่นเข้าอย่างเดียว ส่วนพวกปัญญาที่ไม่ใช่ปัญญาแท้ๆพวกฟุ้งๆพวกชอบกระจาย แล้วไม่ใช่ปัญญาที่แท้ก็กระจายไปเป็นวิกิตังจิตตัง ลักษณะพวกนี้เป็นลักษณะของสัจธรรม เทียบกับทางวิทยาศาสตร์มันคือพวก นิวเคลียร์ฟิชชันกับนิวเคลียร์ฟิวชัน พวกฟิชชันกับพวกกระจายออกไป กระจายไปได้เก่งที่สุดก็จะกระจายเป็นเส้นตรงเลย พุ่งออกไปแล้วออกนอกโลกออกนอกจักรวาลเลยไม่มีเส้นโค้ง ไม่มี loop ไม่มี return เลย ไป ตรงเป้ง ทะลุออกไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ พวกฟิชชันนิวเคลียร์ฟิชชันเป็นพลังงาน พุ่งตรงพลังงานที่รวมกันเนี่ยโค้งได้มากเท่าไหร่ก็จับตัวได้เล็กเท่านั้น พอเกิดปุ๊บจับตัวปั๊บเลยมันยิ่งเร็ว <laughs> ไม่มีองศาเลย36องศา เกิดปุ๊บ36องศาเลย <laughs> ถ้าเกิดปุ๊บเป็น180องศามันก็จะเป็นเส้นตรง กลายไปเป็นฟิชชั่นเลย ในตัว ถ้าเป็น180องศาเป็นนิวเคลียร์ฟิชชันไปในตัวเลย ถ้าเป็น360องศาพอเกิดปุ๊บมุดปุ๊บเข้าหาตัวเลยไม่มีรอยโหว่เลย <laughs> ไม่มีรอยโหว่เลย จินตนาการตามชัดเจนไหม นะ <coughs> เราไปเทียบกับวิทยาศาสตร์อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ก็ฟังได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถที่จะเข้าใจสภาวะจิตจริงๆมันก็เป็นลักษณะพวกนี้ นะ เราสามารถจะรู้ว่ามันรวมกัน หรือว่าทำให้มันแยกกัน เพราะผู้ใดสามารถที่จะอ่านจิตตัวเองและสามารถอยู่เหนือเรียกว่าโลกุตระอุตระจิต เหนือจิตเนี่ยจิตมันจะมีพลัง อาการ ความเคลื่อนที่ ความเป็นยังไงก็สามารถที่จะมีวสวัตติโกเป็นผู้วสวัตตีเป็นผู้มีอำนาจเหนืออาการของจิต และก็จัดการกับจิตเราเองได้เรียกว่าอภิสังขาร จัดการกับจิตตัวเองได้ คือมีความสามารถมากเลยศาสนาพุทธเนี่ยอ่านอาการของจิตแล้วก็ แยกแยะวิจัย แยกเอาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นหนึ่งจริงๆจับตัว ที่มันเป็นตัวไม่ต้องการคือพลังงานเสียพลังงานเลวพลังงานทำพิษไปให้ทั้งตนเองให้ทั้งสังคม จับพลังงานตัวนี้ให้ได้เรียกว่ากิเลส และก็ประหาร การประหารกิเลสเนี่ยด้วยการกดข่มด้วยการใช้อะไร ทำลายมัน ไม่มีสำเร็จนอกจากปัญญา นอกจากความรู้เท่าทัน รู้ความจริงอย่างครบครันว่า ไอ้พลังงานกิเลสเนี่ยมันเป็นตัวปลอมมันเป็นมายา มันเป็นตัว ไม่จริงเลยมันไม่มีจริงอนัตตาไม่ใช่เป็นตัวจริงเลย เพราะฉะนั้นถ้าปัญญามีพลังงานปัญญาอย่างสูงเต็มเลย จะเห็น กิเลสของตนเองพระอรหันต์เป็นต้น มีปัญญาเต็มถ้วนแล้ว กิเลสมันจะมาเกิดในจิตโผล่ปั๊บไม่ได้เห็นพลังปัญญาเห็นปั๊บ หายวับลายไปเลย จนไม่กล้าเกิดในจิตใจ เพราะ ได้เรียนรู้ตามทฤษฎีพระเจ้า ถึงขั้นเริ่มต้นเป็นปุญญาภิสังขาร จัดการทำการกับกิเลสของตนเองเอาจะ จัดจิตเจตสิกของตนเอง จนกระทั่งมีตรรกะวิตกะสังกัปปะแยก พอจิตดำริมาปั๊บ จับปุ๊บ จับตัวจิตได้ แล้วก็มีตัววิจัยวิจารณ์มีวิตกวิจารณ์แยกปั๊บ แยกตัวกิเลสออกมาได้ แยกได้และมีพลังปัญญาเต็มที่อันแน่ พลังปัญญา กิเลสหายวับ ถ้ามันยังไม่เก่งก็จะ ต้องจ้องมันหนักๆหน่อย ใช้ปัญญาจ้องเพ่งมันนะเพราะมันเป็นไฟไฟปัญญานี่โอ้โห สลาย นะปัญญาคือรู้ ปุญญะคือสลาย ปัญญาคือรู้รู้อะไรรู้กิเลสแท้ๆอะไรรู้ว่าการกำลังกระทำก็รู้รู้ว่าทำแล้วกิเลสกำลัง สู้ไม่ได้กิเลสกำลังสู้ไม่ได้จางคลายจางคลายดับ จนเก่งจนทำ พอสัมผัสปั๊บ เก่งจนกระทั่งหายวับจนกระทั่ง เองจะเข้ามาใกล้นะ กิเลสเองเข้ามาใกล้นะโดนรัศมีนะไม่ได้เลยนะ พอเข้ามาในราศีขนาดหนึ่งเนี่ย ถ้าราศีที่เป็นฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้า โอ้ไกล หลายล้านปีแสง กิเลสไม่กล้าเข้าใกล้เพราะจิตพระพุทธเจ้า ห่างหลายล้านปีแสง ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ก็ระดับ กิเลสเข้ามาใกล้กว่าพระพุทธเจ้าได้ตามลำดับ จะเป็นโพธิสัตว์ใหญ่ก็ ใกล้เข้ามายาก โพธิสัตว์น้อยก็ใกล้เข้ามามากหน่อยเป็นพระอรหันต์ใกล้เข้ามาก็ดิดพึ่งได้เลย แตะพับได้เลยเพราะกิเลสมีอยู่ในโลกมีผัสสะอยู่ในโลก เรียกว่ากิเลสอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่กับวัตถุอยู่กับ พลังงานอยู่กับพฤติกรรมมนุษย์อะไรแล้วแต่อยู่ในทุกอย่างที่สัมผัสอยู่ ตั้งแต่เป็นรูปจนกระทั่งถึงอากาศวิญญาณ นะแม้ที่สุดมันไม่มีมันก็ต้องหาให้เจอ เนวสัญญานาสัญญามันไม่รู้ก็ต้องรู้ นี่สูงสุดก็เป็นอรูปทั้งสี่เนี่ย เป็นระดับอากาศวิญญาณ ว่างอากาศนี่คือว่างวิญญาณคือธาตุรู้มีรูปนามสองอย่างในโลกสุดท้าย แล้วก็ตรวจสอบไม่มีแน่นะอากินจัญญะ รู้แน่นะว่าไม่มีเนวสัญญา นาสัญญาต้องสัญญากำหนดรู้ทุกอย่างเลยนานาสัญญา กำหนดรู้ทุกอย่างนะไม่มีแน่นะ และไม่มีต้องชัดเจนด้วยว่ามีทั้งสองในเลยในไม่มีอากินไม่มี ไม่มีแน่นะ เนวสัญญาถาม ครบสองอันนี้สมบูรณ์แบบแล้วก็จบ สัญญาเวทยิตนิโรธอย่างนี้เป็นต้น